เป็นความสวยงามตามธรรมชาติตอน ค่ำคืนนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับโอ้ขนาดใหญ่มากนะครับสองคนครึ่งโอบได้นะครับ ต้นนี้จึงจะเป็นต้นของเขานะครับนี่ครับใบแบบนี้จึงจะใช่นะครับ ต้นซีดงหรือว่าต้น ป่าข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นป่าดงดิบ ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ดูจากสายตานะครับ มีความหนาแน่นของ พันไม้ต่างๆนะครับ และช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ตอนเย็นๆนะครับใกล้จะมืดค่ำนะครับ เข้าไปข้างในป่าก็ ยุงจะเยอะมากนะครับช่วงนี้เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงที่ ปลาย ฤดูร้อนนะครับเข้าต้น ฤดูฝนนะครับ ทั้งยุงแล้วก็งูพิษ ก็จะเยอะเนื่องจากว่าป่านั้นมีความหนาแน่นนะครับ ซึ่งถ้าป่าที่มีความหนาแน่นมีความสมบูรณ์แบบ ต้นไม้ที่ผมจะตามหา ก็จะมีอยู่ข้างในแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องใช้เวลาใช้ ความรู้สึกใช้ประสบการณ์ที่จะเข้าไป หาเขานะครับต้องรู้จักลักษณะป่ารู้จัก ชนิด ต้นไม้นะครับเปรียบเหมือนกับว่ารู้จักนิสัยเขาที่จะอาศัยที่จะชอบอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ต้น สมอพิเภกนะครับ อายุเก่าแก่นะครับขนาด ใหญ่ มากนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เต็มไปด้วยผีเสื้อป่านะครับ หลากหลายสีสันจำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นลักษณะ ที่ทิศทางของน้ำนะครับไหลผ่าน เป็นที่ ลุ่มนะครับไหลจากภูเขาลงมานะครับพื้นดิน หน้าดินก็จะมี ทรายนะครับ จำนวนมากนะครับบางพื้นที่ เป็นความสวยงามตามธรรมชาติตอน ค่ำคืนนะครับ พอผมเดินเข้ามา ลึก ก็ เป็นลักษณะเห็นเป็นทางน้ำไหลนะครับ หน้าดินข้างข้างล่างก็จะเป็นทรายนะครับ ไม่ใช่ดินทรายนะครับเป็นทรายเลยทรายที่สามารถ ก่อสร้างบ้านเรือนได้นะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นประดู่ป่า ขนาดสมบูรณ์มากนะครับตัวนี้ราวตรง ลำต้นนี่มีความขนาดเท่ากัน ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ มีความมนได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีเถาวัลย์ขนาดใหญ่นะครับ ขึ้น ไปจนถึงข้างบนของเขานะครับ เกิดในท่ามกลางที่น้ำที่มันไหลในช่วงฤดูฝนนะครับ ตรงที่ผมหยุดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่โล่งนะครับลักษณะ ข้างล่างนั้นจะเป็นทรายนะครับ อยู่ในช่วงโล่ง พอได้ มี อากาศที่ให้ได้มองขึ้นข้างบนที่อากาศที่โล่งนะครับถึงจะว่าข้างหลังนั้นก็จะเป็น ความหนาแน่นของดงดิบข้างในนะครับซึ่ง เหมือนผมจะมองเห็น ไม้ที่ผมกำลังจะ ตามหาเขานะครับนั่นก็คือต้น ซีดงหรือว่าต้นตะเคียนเต็งนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับก็หยุดพักตรงนี้นะครับ เพราะว่าหน้านั่ง เล่นนะครับเนื่องจากว่า พื้นข้างล่างก็จะเป็นทรายนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้ ยังไม่มีน้ำนะครับ คือพื้นค่อนข้างที่จะ ลาดเอียงนะครับ ไปฝั่งด้านหน้าผมนะครับ สโลปไปเรื่อยนะครับ คือน้ำไม่ขังแต่ว่าจะเป็นลักษณะ น้ำที่ไหลจาก ข้างบนลงมาหาหุบเขานะครับกระจายลงมาสู่ ป่าพื้นด้านล่างนะครับ เช่นตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังของผมนะครับก็จะมีความ รกมากๆครับ หาทางเดินไปข้างหน้ายังไม่ได้เลยครับ เต็มไปด้วย เถาวัลย์แล้วก็ ต้นไม้ขนาดเล็กนะครับมีทั้งหนามด้วยนะครับ พัวพันกันไปหมดนะครับ ให้ดูสภาพป่านะครับความรกของเขานะครับ ก็เดินเข้ามาก็มาพบเจอแล้วนะครับต้นซีดงหรือว่าต้นตะเคียนเต็งตัวนี้ ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าใบนั้นอยู่สูงนะครับเราต้องหาใบที่อยู่ ดู ต้นที่อยู่ต้นเล็กของมันนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่เป็นใบ ของเขานะครับที่มัน ร่วงนะครับ นี่ครับ อายุมากเลยทีเดียวนะครับอายุเป็นร้อยกว่าปีขึ้นนะครับ ขนาดก็ขนาดก็ประมาณ สองคนครึ่งโอบนะครับต้นนี้ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับโอ้ขนาดใหญ่มากนะครับสองคนครึ่งโอบได้นะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับ อายุนี่ ร้อยยังน้อยนะครับตัวนี้ ต้นซีดงหรือว่าต้นตะเคียนเต็งนะครับ เปลือกก็จะคล้ายต้นเต็งเมื่ออายุแก่นะครับ ผมพยายามจะเดินหา ผลเมล็ดของเขานะครับ แล้วก็ต้นกล้าต้นขนาดเล็กนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง ดูลักษณะแล้วผลไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้นนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ต้น ตะเคียนเต็งหรือเปล่า เพราะว่าลักษณะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะต้นนี้ต้องดูต้นอื่น เพราะว่ามันจะมีต้น ต้นนี้ครับต้น อ่า ยางโดนนะครับ ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ อยู่ข้างๆ เมื่อกี้น่าจะเป็น ต้นอ่อนยางโดนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นน่าจะใช่เป็นของยางโดนนะครับ เมื่อกี้ อันนี้ก็เป็น ยางโดนนะครับ ต้นนี้จึงจะเป็นต้นของเขานะครับเนี่ยครับใบแบบนี้ถึงจะใช่นะครับ ต้นซีดงหรือว่าต้น ตะเคียนเต็งนะครับ ใบสวยเลยทีเดียวนะครับ ใบซีดงนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังเดินออก หาทางออกจากป่านะครับที่ว่า มืดค่ำมากๆนะครับในช่วงนี้ เดินก็ ไม่รู้จักทางแล้วนะครับ ทำให้เรานั้นหลงได้นะครับถ้าไม่มีความนิ่งไม่มี สมาธิไม่มี ประสบการณ์ ทั้งร้อนทั้งยุงเยอะนะครับ <coughs> สำหรับใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ การที่ผมเข้ามา สำรวจป่าดงดิบหาต้น ซีดงหรือว่าต้น ตะเคียนเต็งนะครับ ก็มีการ ถ่ายวิดีโอนะครับตั้งแต่ ช่วงเช้าๆนะครับ ไปหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ จนมาถึงตอนนี้นะครับช่วงที่มันค่ำมืด เนื่องจากว่า ผมก็ต้องกลับบ้านนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ที่ผมอยู่นั้นก็ไกลจากตรงนี้พอสมควรนะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังอยู่ใน ป่าดงดิบนะครับกำลังที่จะหาทางออกนะครับเนื่องจากว่ามืดค่ำนะครับ หาทางเดินไม่เจอนะครับ ก็พยายามที่จะเดิน หาทางออกไปข้างนอกนะครับตอนนี้ เดินป่านั้นตอนคืนนั้นจะมีความอันตรายนะครับ ถ้าเราไม่มีความชำนาญนะครับก็จะทำให้เรา หลงป่าได้ง่ายๆนะครับ จะเป็นป่าเล็กป่าใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ